เอาละครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง อ่าช่องอะไรล่ะ ช่อง assasin นะครับผม ซึ่ง assasin เนี่ยเป็นช่องรองของ Kim Channel นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ ช่องหลักเรายังเข้าไม่ได้นะครับ เนื่องจากลืมรหัสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวกลับไปก่อนนะครับ กลับไปที่ทำงานก่อน น่าจะวันพฤหัสบดีเย็นๆ เดี๋ยวมาเจอกันในช่องใหญ่นะครับในตอนนี้เดี๋ยวเรามากดติดตามช่องเล็กไว้ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวช่องนี้จะลงคอนเทนต์ในส่วนของ การสอนลงแพทนะครับ สอนต่างๆ เกมต่างๆ จะมาเล่นในช่องนี้นะครับ ในส่วนมากนะครับ ส่วนช่องหลักช่องใหญ่ของ Kim Channel เองก็จะลงแค่เปจนะครับผมเป็นหลักเนาะ ช่องนี้ก็มีคอนเทนต์ต่างๆ มากมาย เตรียมจะมานำเสนอเหมือนกันนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ assasin ด้วยละกันนะครับผมไม่ใช่แอนตาซินนะ ซึ่งช่องนี้ มีชื่อเรียกว่า ประมาณว่าฆาตกรอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาล่าในส่วนของเอเจนต์กันนะครับผม ในส่วนของ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผม พรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารให้ เนื่องจากว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวกลับมาจะมารีต่อให้ละกันนะครับผม ตอนนี้เราต้อง โละนักเตะซะก่อนนะครับผม เนื่องจากว่า นักเตะเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ไม่รู้จะเอาใครออกดี เดี๋ยวขอขายก่อนละกันนะครับผม วันนี้จะเปิดในส่วนของลิเวอร์พูลและก็ แมนซิตี้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามาเข้ามากันแล้วเนาะนะครับผม ไม่ได้มาเปิดตั้งแต่เมื่อวานหลายคนคงจะเปิดไปแล้วนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้เรามาเจอกันครับ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ สิ่งที่อะไรล่ะ <laughs> สิ่งที่คิดถึงเนี่ยผมคิดถึงทุกๆคนมากๆเลย โอเค นี่เป็นช่องรองนะครับผม ยังไงกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กด Subscribe สำคัญที่สุดนะครับ โอเค มา เริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตข่าวสารให้นะครับ ในส่วนของอะไรที่จะมาในวันพรุ่งนี้บ้างนะครับผม แล้วก็ รีวิวค่าพลัง featured player ไว้นะครับ โอเค มา มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม จัดมาครับ ครั้งแรกจัดมา เราจะได้ใคร มาดูกันที่ดอกนี้ครับผม ครั้งแรกของค่ำคืนนี้ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ หงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็เป็น
You don't know what goes on behind these eyes.
โอ้โหเบอร์ห้าครับ
You don't know the loneliness hidden inside.
จอร์ จินิโอ ไวนา ดุมครับ
You don't know I wanna eat you up alive.
นึกว่า อือหือ นึกว่าใครอะ นึกว่ามานี่มาซะอีกนะจ๊ะ แต่ว่าก็เป็นไวนาดุมนะครับทุกคน โอ้โหใครคิดถึงกันคอมเมนต์บอกด้วยนะครับหายไปหลายวันเลย นะตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับผม โอเคมาต่อกันครับผม จัดมาชวบอือหืออาริซงเบเกอร์ครับดอกนี้ ถือว่าคุ้มไหมเนี่ยเรามีแล้วนะครับผมไวนาดุมก็มีแล้วแต่ไม่รู้เปิดอีกทำไมก็ไม่รู้เนาะนะครับ แต่ว่ามันโหดกว่าอยู่แล้วมันต้องมีอะไรที่โหดกว่าอยู่ ได้อาริซอนครับอือหือ มา ลุยกันไปต่อครับสำหรับหงแดงริเวอร์พูลตอนนี้เริ่มกลับมาหนาวแล้วนะครับผม อยู่อันดับที่สามเนาะนะครับแต่ว่าก็ห่างแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับกับผีแดงยูไนเต็ด ส่วนเรือใบสีฟ้าก็โอ้โหขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับผม จังหวะนี้ได้เจโดครับอือหือจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ มาแล้วครับทุกคน จอร์แดนเฮนเดอร์สันจากริเวอร์พูลครับ แล้วเรามารุ้นกันต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้สิไม่ใช่ยูไนเต็ด มาครับแพ็คนี้ขอในส่วนของเอเมอร์สันครับผมโคตรโหดเลยครับพลัง ตันแทบทุกอย่างนะครับผมไม่มีอะไรที่เหลือแล้วนะครับผมสำหรับเขาคนนี้ จัดมาครับดอกนี้โอ้โหแล้วก็มาครับมันต้องอย่างนั้นสิครับผมทุกคน มันต้องอย่างนั้นครับสำหรับเอเมอร์สันครับผมนี่ เรียบร้อยครับผู้รักษาประตูหน้าโหดของเรา เขาเข้ามาแล้วนี่ หืมขอเดอะบอยได้ปะ เดอะบรอยเดอะบรอย เดอะบรอยเก้าสิบเจ็ดนะครับ อือหือซาร่าก็เก้าสิบเจ็ดนะแต่เปิดไม่ได้ครับเปิดมาหลายแพ็คแล้วไม่ได้ซาร่าสักทีนะจ๊ะ มาครับเควินเดอะบรอย โอ้โห อะไรจะซ้ำขนาดนั้นครับผมสำหรับเอเดสันครับผม มาสองครั้งติดเลยครับผมงานนี้เจลีก อือ จะบอกว่าแจกซ้ำสามรอบนะไม่เอานะ ไม่นะ คุณต้องไม่ทำกับเราแบบนั้น คุณต้องไม่ทำกับฉันแบบนั้นสิแมนซิตี้ มา ดอกนี้ดอกสุดท้ายครับผม ชวบ เปี้ยงเปี้ยงแล้วก็เป็นเครวินเดบรอย โอ้ โอ้เจ้าได้มาแล้วครับเครวินเดบรอย มันต้องอย่างนั้นสิลูกถือว่าผ่านครับแพ็คนี้ ยังไงก็ได้เควินเดบรอยแล้ววะ แม้ว่าจะเกลือนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหเวอร์ไวยังไม่ได้เปิดเลยครับ <laughs> เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ครับ ก็มันไม่มีอะไรโหดมั้งนะครับผม โอ้เต็มพอดีนะครับโอเค มาดูกันซิว่าเราได้อะไรกันไปบ้างนะครับผมวันนี้ ก็ก็มีในส่วนของ ปึ๊บ อืม เอเนซอนสองตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวขอขายทิ้งหนึ่งตัวนะครับ อยู่ที่ เก้าพัน นะจ๊ะ เก้าพัน บาท โอเคจอร์แดนเฮนเดอร์สันอลิซงเบเกอร์ไวนาดุมลินนันเลิฟครับเฮกโตเบียริน โอเคอันนั้นมันของเดิมนี่หว่า <laughs> โอเคครับถือว่าก็ไม่ซ้ำไม่คุ้มนะครับผมไม่คุ้มไม่ซ้ำเลย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับวันนี้รู้สึกว่าเจ๊งเจ๊งมากเลยนะครับผมใครที่เปิดไปแล้วได้ตัวไหนฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาอัปเดตข่าวสารให้นะครับในส่วนของ ค่าพลังนะครับผมในส่วนของ Player of the Week ที่จะมาในวันพฤหัสบดีครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องรองไว้ด้วยแล้วกันในส่วนของ assasin นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม